ครับผมสวัสดีครับ ครับพอดีขี่รถมานะครับ ก็เห็น เต่าคลานออกมานะครับอยู่กลางถนนนะครับผม ครับ น่าจะให้โชคแล้วครับ ผมวันนี้นะครับผมดูดีๆนะครับ ผม นะครับ แต่ขี่รถมา เห็นเต่าอยู่กลางถนนพอดีนะครับ ผม นะครับ ดูดีๆนะครับ ผม นะครับ เลยก็จอดรถ ก็จะปล่อยแถวๆนี้แหละครับ ผมให้เขาห่างๆจากถนนสักหน่อยหนึ่ง นะครับ ผม นะครับ วันนี้นะอาจจะดวงดีนะครับ อาจจะมีโชคนะครับ ผม ครับดูดีๆนะครับ ผม ครับ คุณอาจจะมีโชคนะครับ ผม นะครับ ครับพอดีก็จะรีบไปงานพอดีนะครับ ของหลวง พ่อแชล่มนะครับ ผม วัดป่าทันทิพย์นะครับ ผม นะครับ วันนี้ก็ขี่รถมานะครับ อาจจะเข้าตลาดนะครับ ผมพอดีเจอเต่าพอดีแล้วครับ ผม นะครับ อาจจะนำโชคนะครับ ผมวันนี้นะครับ ผม ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ทุกๆท่านก็ให้เฮงๆรวยๆนะครับ วันนี้นะครับ ผมตรงกับวันเสาร์พอดีนะครับ ผม นะครับ ดูดีๆนะครับ ผม อาจจะมีโชคนะครับ นะครับ วันนี้จะเข้าไปในตลาดอยู่ครับ ห่างจากตลาดประมาณ ห้าหก กิโลนะครับ ผม แล้วก็จะไปวัดป่าทันทิพย์อีกนะครับ ผม นะครับ ดูดีๆนะครับ ผมอาจจะมีโชคนะครับ ผม ครับ นะครับ อันนี้ก็จะปล่อยแล้วนะครับ ผม พอดีก็อยากจะข้าม ถนนนะครับ ก็ปล่อยนะครับ ผม ก็ไม่ได้เอาไปด้วยนะครับ ปล่อยแต่แถวนี้นะครับ ผม คืนสู่ธรรมชาติของเขานะครับ ผม นะครับ อันนี้จะปล่อยแล้วนะครับ ผม ปล่อยแล้วนะครับผม ครับ ต้องรีบไปนะครับ ผมเพราะไปซื้อ ขาดดอกไม้ด้วยนะครับ ผมดอกไม้สดก็ไม่ค่อยมีนะครับ ผมชุดนี้ นะครับ ผม ดอกดาวเรืองครับ ก็จะรีบไปนะครับ ผม ก็จะเปิดงานก็อยู่ประมาณ เก้าโมง กว่าๆนะครับ ผม ครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ผม สวัสดีครับ